เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ Nutinol B4 ค่ะ ที่มาด้วยคอนเซปต์ Burn Boost Build และ Balance ค่ะ ทุกท่านทราบหรือไม่คะว่าปัจจุบันนะคะคนไทยนะคะร้อยละ 34.1 ค่ะ มีภาวะเป็นโรคอ้วนค่ะ นอกจากนั้นนะคะอีกร้อยละ 37.5 นะคะ ยังพบว่ามีภาวะอ้วนลงพุง ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงในการป่วยเป็นโรค NCD ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังพบว่าถ้าเทียบกันในระดับอาเซียนนะคะ ประเทศไทยของเรานะคะ ประชากรมีภาวะการเป็นโรคอ้วนนะคะ สูงเป็นอันดับ 2 รองลงมาจากประเทศมาเลเซียค่ะ นอกจากนั้นนะคะ โรคอ้วนเนี่ยยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอีกด้วยค่ะ เนื่องจากรัฐบาลนะคะต้องใช้เงินจำนวนมากนะคะ มากกว่า 200,000 ล้านบาทนะคะ ในการนำไปรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะโรคอ้วนค่ะ ทีนี้เรามาสำรวจตัวเองก่อนค่ะว่าเราเป็นโรคอ้วนหรือไม่นะคะ เราสามารถคำนวณได้นะคะ โดยการนำน้ำหนักตัวมาหารกับตัวส่วนสูงที่ยกกำลังสองนะคะ เราจะได้ค่าตรงนี้ที่ออกมาเรียกว่าดัชนีมวลกายหรือ BMI ค่ะ ซึ่ง BMI นะคะก็จะแสดงอยู่ตามภาพด้านล่างนี้ค่ะ ภาวะโรคอ้วนนะคะเกิดมาจากการไม่สมดุลจากอาหารที่รับประทานเข้าไปที่มากเกินนะคะ สะสมในร่างกายในรูปแบบของเซลล์ไขมันชนิดสีขาวนะคะ เมื่อมีการสะสมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้น้ำหนักเกินและเข้าสู่ภาวะโรคอ้วนได้ค่ะ ไขมันส่วนเกินนะคะในร่างกายของเรามีทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ ชนิดแรกนะคะก็คือไขมันส่วนเกินในหลอดเลือดค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะเราจะทราบได้จากผลการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ เพราะมันจะโชว์ขึ้นมาในรูปแบบของตัวคอเลสเตอรอลนะคะไตรกลีเซอไรด์ HDL และก็ LDL นั่นเองค่ะ ไขมันส่วนเกินชนิดที่2นะคะก็คือไขมันส่วนเกินที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังค่ะซึ่งตัวนี้นะคะก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสัดส่วนที่เปลี่ยนไปค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือไขมันส่วนเกินที่อยู่ในช่องท้องค่ะ ซึ่งไขมันส่วนนี้นะคะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ เพราะมันอยู่ในบริเวณช่องท้องนะคะ จะไปเบียดบริเวณกระเพาะอาหารลำไส้แล้วก็ตับของเราค่ะ เราสามารถที่จะคำนวณไขมันช่องท้องของเราได้นะคะ โดยการนำรอบเอวมาหารกับรอบสะโพกค่ะ ซึ่งในกรณีของผู้ชายนะคะ ค่าที่ได้ไม่ควรเกิน 0.95 ค่ะ และในกรณีของผู้หญิงนะคะ ค่าที่ได้ไม่ควรเกิน 0.8 ค่ะ ถ้าเกินกว่านี้นะคะ แสดงว่าท่านมีไขมันสะสมในช่องท้องที่มากเกินไปค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสัญญาณเตือนอื่นๆนะคะที่บ่งบอกว่าตอนนี้ไขมันในช่องท้องของคุณมีมากเกินไปแล้วส่วนใหญ่นะคะเราจะสามารถดูได้จากรายงานผลการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะเพราะว่าท่านอาจจะมีความดันโลหิตที่สูงปริมาณน้ำตาลที่สูง มีระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่สูงนะคะ HDL เนี่ยต่ำกว่าปกติค่ะนอกจากนั้นนะคะก็คือสัดส่วนของเรานะคะโดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องเนี่ยมันยื่นออกมาค่ะ ภาพนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงการเปรียบเทียบไขมันช่องท้องของผู้ที่มีไขมันช่องท้องในระดับต่างๆนะคะบริเวณสีขาวเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนภาพของตัวไขมันที่สะสมอยู่ในช่องท้องค่ะ ทีนี้โรคอ้วนนะคะจะมีโรคแทรกซ้อนบางอย่างค่ะเราอาจจะเคยได้ยินนะคะว่ามีคนเสียชีวิตค่ะแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้เสียชีวิตเพราะโรคอ้วนนะคะแต่เสียชีวิตด้วยโรคแทรกซ้อนค่ะโรคแทรกซ้อนนะคะมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยค่ะความดันโลหิตสูงนะคะเบาหวานนะคะโรคหลอดเลือดในหัวใจและสมองนะคะมีภาวะไขมันพอกตับและสุดท้ายก็คือโรคมะเร็งค่ะ การลดน้ำหนักที่ดีที่สุดนะคะควรจะเน้นในเรื่องของการลดไขมันนะคะนำไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายเนี่ยเอาออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดค่ะ ทีนี้เรามาดูการเปรียบเทียบระหว่างการลดน้ำหนักธรรมดากับการลดไขมันกันนะคะ การลดน้ำหนักธรรมดาทั่วๆไปโดยที่ไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องของการลดไขมันสะสมนะคะอาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสูญเสียน้ำกล้ามเนื้อ ออกไปด้วยนะคะซึ่งการสูญเสียน้ำและกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายของเรานะคะรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะคะและรู้สึกว่าลดความอ้วนแล้วก็โทรมค่ะ ทีนี้การลดน้ำหนักด้วยการลดไขมันนะคะนั่นก็คือการที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดึงไขมันเก่าที่สะสมอยู่ออกมาใช้นะคะ ส่งผลให้ร่างกายนะคะจะดูมีความฟิตและก็ความเฟิร์มและก็ยังดูเด็กลงอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะการลดไขมันที่ดีนะคะเราจะต้องปฏิบัติควบคู่ไปกับเรื่องของการรับประทานอาหารอย่างมีวินัยนะคะแล้วก็การออกกำลังกายที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะเพราะว่ากล้ามเนื้อนะคะจะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานให้กับร่างกายค่ะ เรามาทำความรู้จักกับระบบควบคุมการเผาผลาญของร่างกายในประจำวันกันนะคะมีทั้งหมดอยู่3ส่วนค่ะร่างกายของเรามีระบบเผาผลาญทั้งหมด3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกนะคะถือว่าเป็นส่วนที่เยอะที่สุดเลยเขาเรียกว่า basal metabolic rate นะคะซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะมีสัดส่วนสูงถึง 60-65% และกระบวนการนี้นะคะจะเกิดขึ้นในร่างกายของเราตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ กระบวนการที่2นะคะก็คือการเผาผลาญจากกิจกรรมค่ะอย่างเช่นคนที่ออกกำลังกายนะคะอยู่เป็นประจำหรือว่าการที่เราเดินนะคะว่ายน้ำนะคะหรือว่าวิ่งนะคะกิจกรรมพวกนี้ค่ะจะทำให้เกิดการเผาผลาญแต่มีสัดส่วนเพียงแค่ 25-35% ค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือการเผาผลาญจากการย่อยอาหารซึ่งส่วนนี้นะคะถือว่าเป็นส่วนที่น้อยที่สุดเลยค่ะมีเพียงแค่ 5-10% เท่านั้น จากกราฟที่โชว์มาตรงนี้นะคะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราจะลดน้ำหนักนะคะเราควรมุ่งเน้นมาที่การเพิ่มอัตราการเผาผลาญในขั้นพื้นฐานค่ะทีนี้จะทำได้ยังไงนะคะทำได้โดยการที่เราดึงไขมันเก่าออกมาใช้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับไขมันชนิดต่างๆในร่างกายก่อนค่ะว่ามีกี่ประเภทนะคะเซลล์ไขมันหรือว่า adipocyte cell นะคะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกันค่ะก็คือสีน้ำตาลสีขาวและก็สีเบจนะคะวันนี้เราจะขอพูดถึงเฉพาะ2สีค่ะก็คือสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวนะคะ ทั้ง2ตัวนี้นะคะมีความแตกต่างกัน ตามนี้ค่ะอย่างแรกเลยค่ะสีน้ำตาลนะคะเขาจะมีส่วนประกอบของตัวไมโตคอนเดรียนะคะซึ่งไมโตคอนเดรียเรียกได้ว่าเป็นถังปฏิกรณ์หรือว่าเตาเผาผลาญนะคะในร่างกายของเราเลยก็ว่าได้ ในเซลล์ไขมันชนิดสีน้ำตาลเนี่ยจะพบไมโตคอนเดรียอยู่ในปริมาณที่สูงค่ะในขณะที่เซลล์ไขมันสีขาวเนี่ยมีปริมาณไมโตคอนเดรียอยู่ปริมาณที่น้อยมากๆเลยนะคะดังนั้นจึงทำให้หน้าที่ของเซลล์ไขมัน2ชนิดนี้ต่างกันค่ะโดยเซลล์ไขมันชนิดสีน้ำตาลนะคะจะทำหน้าที่ในเรื่องของการ generate ตัวความร้อนในร่างกายหรือเขาเรียกปฏิกิริยานี้ว่า thermogenesis ค่ะในขณะที่เซลล์ไขมันสีขาวนะคะจะทำหน้าที่ในการกักเก็บพลังงานให้กับร่างกายค่ะ ทีนี้มาเข้าสู่ข้อมูลดีๆของผลิตภัณฑ์ Nutinol B4 กันค่ะมาด้วยคอนเซปต์ Burn Boost Build แล้วก็ Balance นะคะ สำหรับวัตถุดิบในกลุ่มที่ช่วย burn นะคะประกอบไปด้วยตัว Morosil Apple Fit ค่ะ ในกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการ boost นะคะก็ประกอบไปด้วยตัว Innova T ค่ะ ในกลุ่มของการช่วย build นะคะก็คือตัว L-Carnitine Fumarate ค่ะที่ช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อให้ firm กระชับขึ้นค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่ม Balance หรือตัวที่ช่วยสร้างสมดุลให้กับร่างกายนะคะประกอบไปด้วยสารสกัดจาก African Mango นะคะและสารสกัดจากตัว Citrus Aurantium ค่ะ ดังนั้นนะคะจึงเรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ Nutinol B4 นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักที่ช่วยเผาผลาญเพื่อ body ที่ healthy ค่ะ Target Group ของผลิตภัณฑ์ B4 นะคะก็คือผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักรักษารูปร่างนะคะทั้งผู้ที่ออกกำลังกายและผู้ที่ไม่ได้ออกกำลังกายค่ะและยังช่วยท่านนะคะในการเผาผลาญไขมันได้ดีด้วยค่ะ วิธีรับประทานนะคะรับประทานครั้งละ 1-2 แคปซูลนะคะวันละ 1 ครั้งก่อนอาหารค่ะ และควรรับประทานก่อนอาหารนะคะล่วงหน้าประมาณ 15-30 นาทีพร้อมกับดื่มน้ำตามมากๆค่ะ ผลิตภัณฑ์ Nutritional B4 นะคะมีสารสกัดจากธรรมชาติอยู่หลากหลายชนิดเลยค่ะแต่ในวันนี้นะคะเราจะมามุ่งเน้นข้อมูลความรู้กันในสารสกัดทั้งหมด 5 ชนิดดังนี้ค่ะ ตัวแรกนะคะในกลุ่ม burn ก็คือตัวโมโรซิลนะคะโมโรซิลค่ะคือส้มสายพันธุ์โมโรนะคะที่ถูกปลูกอยู่ในเกาะซิซิลีนะคะที่ประเทศอิตาลีค่ะเกาะนี้นะคะมีเขาเรียกว่าสภาพภูมิอากาศที่โหดมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะคะมีความแตกต่างกันค่ะทำให้พืชที่ปลูกอยู่ที่บริเวณเกาะนี้นะคะเขาต้องพัฒนาตัวเองค่ะสร้างสารสำคัญมาเพื่อให้เขาเนี่ยมีชีวิตอยู่รอดได้นอกจากนั้นนะคะดินที่ใช้ในการปลูกเนี่ยยังเรียกได้ว่าเป็นดินภูเขาไฟอีกด้วยค่ะเพราะที่เกาะซิซิลีนะคะยังมีภูเขาไฟอยู่ค่ะ สำหรับสารสำคัญนะคะที่ทำให้ส้มโมโรของเราเนี่ยมีความแตกต่างจากส้มสายพันธุ์อื่นๆนะคะนั่นก็คือสารที่เรียกว่าแอนโทไซยานินนั่นเองค่ะ จากการศึกษาทดลองและวิจัยนะคะในหนูนะคะเราได้นำหนูนะคะทั้งหมดเนี่ยมาทำการ induce ให้เกิดภาวะอ้วนนะคะและแบ่งหนูออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันค่ะกลุ่มแรกจะให้หนูนะคะทานยาหลอกก็คือน้ำเปล่ากลุ่มที่2นะคะจะให้ทานส้มสายพันธุ์นาเวลีนาค่ะและกลุ่มที่3นะคะก็จะให้ทานส้มในกลุ่มที่เป็นตัวโมโรค่ะ จากผลการศึกษานะคะพบว่าหนูที่ได้รับประทานส้มโมโรนะคะสามารถลดไขมันช่องท้องได้มากที่สุดนะคะคือลดลงมากถึง 50% และมีน้ำหนักตัวลดลงถึง 25% อีกด้วยค่ะ จากภาพนะคะที่ได้แสดงให้ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะคือภาพตัดขวางของเซลล์ไขมันนะคะในหนูนะคะทั้ง3กลุ่มนะคะภาพด้านซ้ายสุดจะเป็นหนูกลุ่มแรกที่ดื่มแต่น้ำ ภาพที่2นะคะตรงกลางจะเป็นภาพเซลล์ไขมันของหนูที่ ทานตัวส้มนาเวลีนาและภาพด้านขวานะคะจะเป็นหนูในกลุ่มที่รับประทานตัวส้มโมโรค่ะทุกท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าตัวเซลล์ไขมันของหนูในกลุ่มที่รับประทานส้มโมโรค่ะเขาจะมีเซลล์ขนาดที่เล็กมากกว่าอีก2กลุ่มค่ะนั่นแปลได้ว่าตัวส้มโมโรนะคะเขามีฤทธิ์ที่ช่วยในการลดขนาดของเซลล์ไขมันได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัววัตถุดิบส้มโมโรของเรานะคะ ยังได้มีการศึกษาในมนุษย์อีกด้วยค่ะ ซึ่งเขาทำการศึกษาในอาสาสมัครที่มีค่า BMI เกินเกณฑ์นะคะ อายุอยู่ระหว่าง 20-65 ปี จำนวนทั้งสิ้น 100 คนด้วยกันนะคะ ให้รับประทานส้มโมโลเทียบกับตัวยาหลอกเป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาพบว่านะคะ กลุ่มที่รับประทานส้มโมโรนะคะ สามารถลด BMI ลดรอบเอว รอบสะโพกนะคะ ได้อย่างดีเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขาได้ทำการศึกษาต่อค่ะ โดยวิธี DEXA Scan นะคะ เพื่อดูว่า BMI น้ำหนักนะคะ รอบเอวรอบสะโพกที่ลดลงเนี่ย มันหายไปจากน้ำหรือหายไปจากไขมันนะคะ จากการศึกษานะคะ พบว่าส่วนที่หายไปไม่ใช่น้ำและกล้ามเนื้อค่ะ แต่เป็นไขมันค่ะ ดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่าตัวส้มโมโรนะคะ มีส่วนที่ช่วยในการลด BMI ลดรอบเอว แล้วก็ไขมันช่องท้องที่สะสมอยู่ได้ค่ะ ซึ่งกลไกของส้มโมโรนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการยับยั้งการสะสมและการสร้างไขมันในระดับเซลล์เลยค่ะ ประกอบไปด้วย 4 กลไกนะคะ กลไกแรกก็คือการไปยับยั้งการทำงานของยีนนะคะ ที่มีอยู่ 3 ตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็น EBP alpha นะคะ P พาแกมมาแล้วก็ BP1 ค่ะ กลไกที่ 2 นะคะ ก็คือการไปยับยั้งเอนไซม์นะคะ 2 ตัวที่เรียกว่า ACC alpha และ FAS ค่ะ กระบวนการที่ 3 นะคะ ก็คือการไปยับยั้งเซลล์อะดิโพไซต์นะคะ ไม่ทำให้เกิดการสะสม แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นไขมันสีขาวค่ะ และกลไกสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวโมโรซิลนะคะ ยังสามารถไปช่วยเพิ่มนะคะ สาร antioxidant ในร่างกายได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะตัวโมโรซิลนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสารสกัดที่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ ในการช่วยคุณนะคะ ลดขนาดของตัวไขมัน ยับยั้งการสะสมของไขมันใหม่นะคะ ดึงไขมันเก่าออกมาใช้นะคะ ช่วยปรับร่างกายของเรานะคะ ให้มีสัดส่วนที่ดีขึ้นนะคะ มีผลการรับรองนะคะ ในระดับ clinical study นะคะ เหมาะกับคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว หรือแม้แต่คนที่มีไลฟ์สไตล์ยุ่งๆ ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ นอกจากนี้นะคะโมโรซิลนะคะยังได้รับการการันตีจาก Korea Health Claim ด้วยนะคะ ว่าสามารถที่จะช่วยลดน้ำหนักตัว และลดไขมันมวลรวมของร่างกายได้อีกด้วยค่ะ ตัวที่ 2 ในกลุ่ม burn นะคะ ก็คือตัว Apple Fit ค่ะ หรือสารสกัดจากเมล็ดพริกไทยแอฟริกันนะคะ ในเมล็ดพริกไทยแอฟริกันนะคะ มีสารสำคัญอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาได้ผ่านการสกัดด้วยวิธีที่เรียกว่า Super Critical Carbon Dioxide นะคะ สารสกัด Apple Fit นะคะ หรือสารสกัดจากเมล็ดพริกไทยแอฟริกานะคะ ได้มาจากวิธีการสกัดที่เรียกว่า Super Critical Carbon Dioxide ค่ะ ซึ่งจะให้สารสำคัญที่เรียกว่า 6 Paradol นะคะ สารสำคัญตัวนี้นะคะเป็น non GMO นะคะ ปราศจากสารกระตุ้นที่อันตรายนะคะ และก็มีงานวิจัยทางคลินิกสนับสนุนด้วยค่ะ สำหรับตัว 6 Paradol นะคะ ที่ถือได้ว่าเป็น Active Compound นะคะ ที่อยู่ใน Apple Fit นะคะ เขาจะทำหน้าที่ไปจับกับ receptor ตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า Beta AR นะคะ เมื่อเขาจับกับตัว receptor ตัวนี้แล้วนะคะ จะไปกระตุ้นการแสดงออกของยีนที่ชื่อว่า UCP1 ค่ะ ซึ่งยีนตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ไปกระตุ้นให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า Thermogenesis ค่ะ หรือปฏิกิริยาในการสร้างความร้อนให้กับร่างกาย และนำไปสู่การดึงพลังงานนะคะออกมาใช้ทำให้อัตราเผาผลาญของเราเพิ่มขึ้นค่ะ จากผลการทดสอบทางคลินิกนะคะ พบว่าตัวสารสกัด Apple Fit นะคะ มีความสามารถในการเพิ่มการเผาผลาญพลังงานให้มากขึ้นถึง 17% นะคะ โดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายค่ะ และยังช่วยลดไขมันในช่องท้องได้สูงถึง 25% อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังพบว่า Apple Fit นะคะ ช่วยทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้ถึง 4.5 กิโล และค่า BMI ลดลงสูงถึง 1.8 ค่ะ โดยสรุปนะคะ Apple Fit นะคะ เป็นสารสกัดจากพริกไทยแอฟริกานะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มการใช้พลังงาน ลดไขมัน ลดน้ำหนักนะคะ ลด BMI และก็ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นวัตถุดิบนะคะที่อยู่ในกลุ่มของ balance หรือการสร้างสมดุลให้กับระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายเราค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ Citrus aurantium ค่ะ สาร Citrus aurantium นะคะได้มาจากการสกัดจากส้มนะคะ ซึ่งเป็นตระกูลส้มซ่านะคะ หรือว่า bitter orange นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากทวีปแอฟริกาค่ะ ซึ่งสารสกัดตัวนี้นะคะจะอุดมไปด้วยสารสำคัญต่างๆ มากมายค่ะ แต่ตัวที่สำคัญที่สุดนะคะ และทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราแตกต่างเนี่ย ก็คือสารสำคัญที่เรียกว่าไซเนฟรินค่ะ ซึ่งสารไซเนฟรินนะคะ เขามีฤทธิ์นะคะ ไปช่วยกระตุ้นระบบการเผาผลาญนะคะ ควบคุมระบบการย่อยอาหาร และยังช่วยในเรื่องของการลดความอยากอาหารให้กับร่างกายของเราอีกด้วยค่ะ จากการศึกษานะคะ Clinical Study นะคะ ในอาสาสมัครจำนวน 25 คนนะคะ ที่มี BMI อยู่ที่ 25 นะคะ แล้วก็ให้รับประทานอาหารนะคะ ที่ 1,800 กิโลแคลอรี่ต่อวันค่ะ ออกกำลังกายนะคะ 3 วันต่อสัปดาห์นะคะ แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มที่รับประทานตัว Citrus Aurantium นะคะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ยาหลอกค่ะ กลุ่มที่3นะคะก็คือไม่ได้ทั้งยาหลอกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทั้งตัว Citrus Aurantium ค่ะ มีเพียงแค่เรื่องของการควบคุมอาหารแล้วก็พลังงานที่ใช้เท่านั้นนะคะทำการศึกษานะคะติดต่อกันเป็นระยะเวลา 6 สัปดาห์ค่ะ ผลที่ได้นะคะพบว่าในกลุ่มนะคะที่รับประทานตัว Citrus Aurantium ค่ะ ให้ผลดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวนะคะที่ลดลง น้ำหนักไขมันที่ลดลงนะคะ มวลไขมันในร่างกายก็ลดลงค่ะ แต่การเผาผลาญพลังงานนะคะ เพิ่มสูงขึ้นค่ะ ตามที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะทำภาพออกมาให้เห็นกันได้ง่ายๆเลยค่ะว่าตัว Citrus Aurantium นะคะ มีผลทำให้น้ำหนักลดลงค่ะ มวลไขมันในร่างกายลดลงนะคะ น้ำหนักของตัวไขมันก็ลดลงด้วยค่ะ แต่ยังไปช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานให้สูงขึ้นค่ะ อีกงานวิจัยหนึ่งนะคะ เป็นงานวิจัยที่นำมาใช้ทดสอบความปลอดภัยของตัว Citrus Aurantium ค่ะ งานวิจัยนี้นะคะ มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 50 ท่านด้วยกันนะคะ ซึ่งเราได้แบ่งกลุ่มผู้เข้ารับการศึกษานะคะ ออกเป็น 5 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกนะคะ ดื่มแต่น้ำผลไม้เปล่าๆอย่างเดียวค่ะ กลุ่มที่ 2 ดื่มน้ำผลไม้ตามด้วยตัว Citrus Aurantium นะคะ กลุ่มที่ 3 นะคะ เพิ่มยาที่เรียกว่านารินจินเข้าไปนะคะ กลุ่มที่ 4 เพิ่มตัวเฮสเพริดีนค่ะ และกลุ่มที่ 5 นะคะ เพิ่มเฮสเพริดีนจาก 100 มาเป็น 1,000 ค่ะ แล้วทำการวัดค่าความดันโลหิต อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ อัตราการเผาผลาญค่ะ แล้วก็ให้อาสาสมัครตอบแบบสอบถามนะคะ ซึ่งจากผลการทดสอบนะคะ พบว่าในกลุ่มที่รับประทานตัว Citrus Aurantium เพียงอย่างเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานได้ และก็ยังไม่มีผลเสียต่อร่างกายอีกด้วยนะคะ เนื่องจากว่าพอวัดความดันแล้วปกตินะคะ วัดอัตราการเต้นของหัวใจก็ปกติดีค่ะ โดยสรุปนะคะ สาร Citrus Aurantium นะคะ เป็นสารที่ช่วยรักษาสมดุลให้กับร่างกายค่ะ เริ่มตั้งแต่การควบคุมการอยากอาหารนะคะ แล้วก็ช่วยยับยั้งการสร้างไขมันค่ะ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานของไขมันอีกด้วยนะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มบิวค่ะสำหรับสารสำคัญตัวแรกของกลุ่มบิวนะคะ ก็คือตัวสารสกัดจากเมล็ดมะม่วงแอฟริกาค่ะ สารสกัดตัวนี้นะคะ เราต้องนำเอาเม็ดมะม่วงเนี่ยมาทั้งหมด 10 กิโลนะคะ สกัดออกมาให้ได้สารสำคัญเพียงแค่ 1 กิโลเท่านั้นค่ะ ประโยชน์ของเขานะคะก็ประกอบไปด้วยเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะการลดระดับน้ำตาลในเลือดลดระดับคอเลสเตอรอลลดระดับฮอร์โมนเลปตินไปเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนอะดิโพเนกตินนะคะและส่งผลให้ทำให้สัดส่วนของเราเนี่ยดูดีขึ้นค่ะ มาทำความรู้จักกับฮอร์โมนทั้งสองชนิดกันค่ะเลปตินนะคะคือฮอร์โมนนะคะที่จะถูกสร้างขึ้นในกรณีที่เรามีไขมันที่สะสมมากขึ้นนะคะเจ้าฮอร์โมนตัวนี้นะคะเขาทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณไปที่สมองค่ะเพื่อจะบอกสมองว่าเราอิ่มแล้วดังนั้นนะคะเมื่อเวลาที่เรารับประทานอาหารไปถึงระยะหนึ่งเนี่ยสมองจะเริ่มรับรู้แล้วค่ะว่าเรารับประทานอาหารได้น้อยลงนะคะเนื่องจากตัวฮอร์โมนเลปตินเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นซึ่งฮอร์โมนตัวนี้จะแปรผันตรงกับปริมาณไขมันที่เราบริโภคเข้าไปค่ะ ดังนั้นนะคะถ้าฮอร์โมนเลปตินต่ำลงไขมันก็จะน้อยลงด้วยค่ะฮอร์โมนตัวที่2นะคะก็คืออะดิโพเนกตินค่ะซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะจะแปรผกผันกับสัดส่วนของไขมันในร่างกายของเราค่ะดังนั้นนะคะยิ่งฮอร์โมนตัวนี้หลั่งออกมาได้ดีนะคะไขมันที่สะสมในร่างกายก็จะยิ่งน้อยลงค่ะ จากการศึกษาวิจัยนะคะในคนอ้วนทั้งหมด 102 คนนะคะอายุอยู่ที่ระหว่าง 19-50 ปีนะคะให้รับประทานตัวสารสกัดจากเมล็ด African mango นะคะเป็นระยะเวลา 10 สัปดาห์นะคะพบว่าตัวสารตัวนี้นะคะช่วยทำให้ตัวฮอร์โมนเลปตินนะคะลดต่ำลงแล้วไปเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนอะดิโพเนกตินนะคะและทำให้ปริมาณไขมันสะสมในร่างกายของเราลดลงได้ด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายในกลุ่ม boost นะคะก็คือ Innova Tea ค่ะ Innova Tea นะคะเป็นสารสกัดจากชานะคะซึ่งเรียกได้ว่ามีคาเฟอีนธรรมชาติมีความปลอดภัยสูงกว่าคาเฟอีนสังเคราะห์นะคะจากการศึกษาความปลอดภัยนะคะคาเฟอีนธรรมชาติจาก Innova Tea เทียบกับคาเฟอีนสังเคราะห์นะคะในแท่งสีเขียวจะพบว่าคาเฟอีนในกลุ่มของการสังเคราะห์นะคะจะมีผลกระทบต่อการทำงานของหัวใจนะคะทำให้หัวใจเต้นถี่แล้วก็เร็วแรงขึ้นค่ะในขณะที่คาเฟอีนจากธรรมชาตินะคะไม่ได้ส่งผลโดยตรงต่อหัวใจค่ะ สารสกัดจากชา Innova Tea นะคะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มระดับ thermogenesis นะคะหรือปฏิกิริยาการสร้างพลังงานโดยการดึงไขมันออกมาใช้นะคะตัว Innova Tea ค่ะจะทำงานร่วมกันกับตัว Apple Fit นะคะไปกระตุ้นให้เอาไขมันสีน้ำตาลที่สะสมอยู่ในร่างกายเนี่ยออกมาใช้ค่ะทำให้เกิดความร้อนและเพิ่มอัตราการเผาผลาญในร่างกายค่ะ ผลิตภัณฑ์ Nutinol B4 นะคะที่มาด้วยคอนเซปต์ Burn Build Boost แล้วก็ Balance นะคะผลิตภัณฑ์ Nutinol B4 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในการควบคุมน้ำหนัก โดยการไปดึงเอาไขมันเก่าที่สะสมมาใช้นะคะ แล้วก็ไปยับยั้งการสร้างไขมันใหม่ ช่วยลดความอยากอาหารนะคะ และช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้ตั้งแต่ในระดับยีน มาด้วยคอนเซปต์ Burn Boost Build และ Balance ค่ะ ผลิตภัณฑ์ Nutinol B4 เผาผลาญเพื่อ body ที่ healthy ค่ะ